กราบสวัสดีครับกับพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะพี่ EP นี้เป็น EP ที่ 71 แล้วนะพี่วันนี้ก็มีพระพี่ๆเลือกหาเลือกชมแบบหลายองค์จุใจอีกเช่นเดิมพี่เจอกันประมาณ9โมงถึง10โมงเช้าทุกวันนะพี่นี่ฝากช่องด้วยพี่กับช่องทีเด็ดพระบ้านๆพระเหมาสนใจเบอร์โทรนะพี่ 0956232847 นะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางฟรีทั่วไทยฟรีทุกองค์นะพี่หรือว่าท่านพี่ๆจะ add ID ไลน์มาทางเราก็ได้พี่ 0956232847 นะพี่ EP นี้เป็น EP ที่ 71 แล้วนะพี่วันนี้ก็มีพระพี่ๆเลือกหาเลือกชมแบบหลายองค์จุใจอีกเช่นเดิมเจอกันทุกวันนะพี่ไปกันครับไปกันองค์แรกไม่ต้องให้รอช้าและเสียว่าเวลาท่านพี่ๆเลยพี่นี่องค์แรกเลย เป็น เหรียญพระครูลุงนี่วัดท่ากระบือนี่ปี2533องค์นี้เลยปี2533นี่องค์นี้คมชัดเจนแน่นอนพี่ไปตวงนี่ เขาเรียกว่าอะไรเลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมาแจ๋วคมแน่นอนพี่นี่พร้อมห้อยคอนี่เขาว่างั้นลุงนี่สวยๆเลยนี่หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้ดูเพิ่มเติมองค์ไหนก็ add ID ไลน์มาทางเราหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงนะพี่นี่เลยครับสวยๆเลยฝากกดกระดิ่งเพื่อมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยพี่นี่ครับสวยๆเก่าเก็บคมชัดลึกอันนี้เป็นเนื้อทองแดงลงดำนะพี่นี่พระครูลุงนี่วัดท่ากระบือนี่สวยๆเลย นี่ดูยงดูยันนี่พี่ว่าไงปี2533ยันคมชัดเจนนี่เก่าเก่าจากหิ้งแน่นอนพี่ดูดิเป็นไง ตรงยันอ่ะเขาเรียกว่ายันโอ้โหแบบคราบเก่าๆนี่คราบแบบทองแดงลงดำสวยๆเลยจางๆนี่เก่าเก็บคมชัดลึกแน่นอนพี่องค์นี้เลย องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆไปเลยที่700 บาทแล้วกันพี่แบ่งกันไป700 บาทแบ่งกันไปเลยวันนี้นี่ครับ องค์ถัดไปพี่เป็นขุนแผนขี่ไก่นี่หลวงพ่อกวยนี่วัดโพธิตารามนี่องค์นี้เลยนี่วันนี้มี2องค์นี่ขุนแผนเหมือนกันนี่อันนี้ขุนแผนแบบมี2องค์ครับพี่ก็เลือกเอาพี่จะเอาองค์ไหนนี่เก่าๆเก็บๆแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงจากบ้านคุณลุงนี่ไปบ้านกลับไปเอามาอีกหนึ่งชุดนี่ครับองค์นี้เลยนี่ ขุนแผนหลวงพ่อกวยนี่ขี่ไก่นี่หลวงพ่อกวยนี่ครับ วัดโพธิตารามนี่เก่าเก็บคมชัดลึกแน่นอนพี่เป็นกูแบบลงรักปิดทองแบบสวยๆเลยนี่เก่าดูเนื้อหาเลยเป็นเก่าเก่าป่ะพี่ว่าไงสวยๆนี่ครับ รู้เก่าจริงนี่พี่นี่ผมไม่ได้โกหกเลยเดี๋ยวหาว่าโกหกเลยเป็นไง เก่าเก็บคมแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนี่ลงรักปิดทองมาแบบแจ๋วๆเลยนี่องค์นี้เลยนี่มีไก่แบบสวยๆนี่ครับ นี่ดูด้านหลังนี่มวลสารยังแบบ ยังสวยสวยจัดนี่องค์นี้ผมบอกเลยสวยเก่าเก็บคมชัดลึกแน่นอนพี่สไตล์ช่องเรานี่ครับ เจอกันทุกวันนะพี่ประมาณ9โมงถึง10โมงเช้าผมจะลงคลิปทุกวันนะพี่ประมาณนี้นะครับพี่นี่ครับฝากกดกระดิ่งเพื่อมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพี่ใครโทรมาก่อนปิดก่อนได้ก่อนพี่ใครโทรมาช้าก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยพี่ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆไปเลยที่700 บาทแล้วกันที่แบ่งกันไป700 บาทนี่ครับแบ่งกันไปเลยนี่วันนี้ไปแบบไวๆนี่ครับองค์ถัดไปเลยพี่เนี่ย อันนี้เป็นขุนแผนหลวงพ่อกลวยเหมือนกันนี่อันนี้เขาเรียกพิมพ์ขี่ไก่คู่นี่ไก่คู่สวยๆเลยนี่หรือว่าผมพูดผิดประการใดไปก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยพี่ก็ผมก็บรรยายไปตามพระนี่ครับไปตามภาพไปนี่นี่ครับลงรักปิดทองมาแบบสวยๆนี่เก็บรักษาดีมากลุงนี่องค์นี้เลยนี่ นี่ครับพระเราตรงปกแน่นอนพี่ส่งตรงปกขอให้พี่บอกถูก EP บอกถูกองค์แค่นั้นแหละพอนี่ครับ EP นี้เป็น EP ที่71นะพี่นี่ครับ นี่ครับฝากกดติดตามช่องทีเด็ดพระบ้านพระเหมาด้วยพี่สนใจเบอร์โทรได้พี่ติดต่อได้พี่โทรสายด่วนสายตรงทางเราได้นี่ เก่าเก็บคมชัดลึกนี่ลุงเขาว่างั้นนี่ดูดิดูรอยขีดแบบลงรักขีดอ่ะพี่ว่าไงสวยๆเลยเก่าๆเก็บๆนี่ นี่เก็บสะสมเก็บสะสมเอ้ย เก็บสะสมได้นี่แหมลิ้นพันกันแต่หัวคลิปเลยนี่ไม่ว่ากันพี่ถ้าผมพูดผิดประการใดไปองค์ไหนผมก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยพี่ EP นี้เป็น EP ที่71พี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆไปเลยที่700 บาทพอแล้วกันพี่แบ่งกันไปนี่ครับใครไวใครได้700 บาทพอนี่ครับ องค์ถัดไปพี่เป็นเหรียญรูปอะไร เป็นเหรียญไข่เหรอหลวงพ่อกันปี2496นี่2496องค์นี้นี่ หลวงพ่อกันนี่ กันนี่ปี2496นี่เขาว่างั้นสวยๆเลยเก่าเก็บแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนี่เลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมาดีจัดนี่นานๆจะได้พบเจอทีพอผมบอกเลยพี่นี่ดูดิ นานๆจะได้พบเจอเลยเหรียญองค์นี้เนี่ยเหรียญหลวงพ่อกันนี่เป็นรูปเขาเรียกเหรียญรูปไข่นี่เขาว่างั้นลุงอ่ะสวยจัดสวยเก่าเก็บคมชัดลึกนี่ หรือว่าท่านพี่ท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมองค์ไหนก็ add ID ไลน์มาทางเราหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงได้พี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางฟรีทั่วไทยอยู่แล้วครับพี่ไม่ต้องห่วงนี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนี่ดู ดูยงดูยันพี่ว่าไงเก่าๆเก็บๆนี่สไตล์ช่องเราประมาณนี้พี่นี่ไม่ว่ากันนี่ครับ เขาเรียกว่าอะไรโอ้โหดูคราบเก่าๆดิคราบเหรียญน่ะคราบเหรียญคราบยันกับเก่าๆนี่องค์นี้เลยเนี่ยสวยๆนี่ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆไปเลยที่700 บาทพอแล้วกันพี่แบ่งกันไป700 บาทพี่เขาเรียกว่าเหรียญรูปไข่หลวงพ่อกันนี่ปี2496นี่สวยๆเลย700 บาทแล้วกันพี่แบ่งกันไปนี่ครับใครไวใครได้นี่ครับ องค์ถัดไปพี่เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนี่วัดสัตหีบปี2473นี่เป็นเนื้ออัปปาก้านี่เชื่อมห่วงมาแบบสวยๆเลยนี่ สวยๆสวยจัดนี่ดูดิรอยแบบโค้งๆแบบสวยๆเลยนี่ถ้าเป็นเลี่ยมกงเลี่ยมกรอบนะแบบมาใส่แบบแจ๋วๆเลยพี่นี่เหรียญหลวงพ่ออีนี่วัดสัตหีบนี่พี่เขาว่างั้นนี่ครับลุงเขาว่างั้นนี่เก่าเก็บแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนี่ ถ้าเป็นเลี่ยมกรอบแบบสวยๆเลยสวยจัดนี่ผมบอกเลยองค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้านี่ครับแข็งจัดผมบอกเลยเนื้ออัปปาก้านี่เชื่อมห่วงมาแบบสวยๆเลยนี่ไม่ต้องห่วงนี่ครับปี2473นี่เก่าเก็บคมชัดลึกแน่นอนพี่ดูครับแบบอะไรยันคมๆแบบนี้เลยคมจัดนี่ผมบอกเลยอย่างสวยอย่างคมอ่ะ นี่ครับเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนี่ครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยใครไวใครได้นะที่700 บาทพอแล้วกันพี่700 บาทใครไวใครได้700 บาทแล้วกันพี่แบ่งกันไปเลยวันนี้ องค์ถัดไปพี่เป็น ขุนแผนหลวงปู่ทิมนี่ครับ นี่เป็นปิดตาแล้วมีตะกรุดหนึ่งดอกแบบสวยๆเลยอันนี้เป็นเนื้อแบบออกแบบทองๆเนี่ยสาวรักสาวหลงต้ององค์นี้เลยครับนี่เนื้อออกแบบทองๆเลยนี่เก่าเก็บเนี่ยเล่มกงเล่มกรอบมันดีจัดแจ๋วเขาเรียกว่าแจ๋วคมชัดลึกแน่นอนพี่ดูมวลสารยังคมพี่ว่าไงนี่ครับ ส่องกันนะฮะ นะส่องกันได้ช้าๆชัดๆไปเลยให้พี่เห็นเลยนี่ใครไวใครได้พี่นี่ EP นี้เป็น EP ที่71พี่ใครโทรมาก่อนปิดก่อนได้ไปก่อนนะพี่ใครโทรมาช้าก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยพี่ช้าไปหน่อยนี่เก่าๆเก็บแน่นอนพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมนี่ครับ นี่ดูดิมีปิดตาหนึ่งองค์นี่ครับมีตะกรุดหนึ่งดอกข้างหลังนี่สวยๆเลยนี่ครับลงรักทองๆแบบสวยๆอย่างนี้นี่ครับเก่าเก็บคมชัดลึกแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนี่ครับใครไวใครได้นี่องค์นี้เลย องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆไปที่700 บาทพอแล้วกัน700 บาทนี่เลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมาลิจัดแจ๋วคมชัดลึกแน่นอนพี่700 บาทพอครับแบ่งกันไป นี่ครับ องค์ถัดไปพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนี่เหรียญหลวงพ่อกันนี่วัดพญาตินี่ปี 2469นี่องค์นี้เลยหนูสวยจัดนี่คมอย่างคมเนี่ยเลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมันดีจัดแจ๋วคมชัดลึกแน่นอนพี่องค์นี้เลยนี่เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตินี่เก่าเก็บคมชัดลึกแน่นอนพี่นี่ดูดิดูข้าวเก่าๆดิดูมวลสารแบบเขาเรียกว่า ความเก่า2469นี่เขาว่างั้น2469นี่หลวงพ่อกันองค์นี้เลยนี่เก่าเก็บคมชัดลึกพี่เนี่ยนี่ดูดิใครไว้ใครได้นี่ขอเขาเรียกว่ายันตะขอเบ็ดนี่แหมเล่นพันกันก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่เจอกันทุกวันประมาณ9 โมงถึง 10 โมงพี่นี่ครับอากาศเปลี่ยนแปลงครับเช้าๆนี่อากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพด้วยนะครับพี่ๆอ่ะนี่ครับสวยๆเลยเก่าเก็บคมชัดลึกนี่เขาว่างั้นนี่ครับองค์นี้เลยครับเหรียญหลวงพ่อกันนี่วัดพญาติปี2469องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆไปเลยที่900 บาทพอแล้วกันพี่แบ่งกันไป900 บาทแบ่งกันสะสมแบ่งกันไปเลยครับนี่ครับ องค์ถัดไปเลยพี่เขาเรียกอะไรนะ เหรียญหลวงปู่ทวดเหรอนี่ครับเขาว่างั้นลุงอ่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดนี่ เหรียญหลวงปู่ทวดอะไรพิมพ์หัวโตข้างหลังเป็นหลวงปู่ทิมนี่หรือว่าผมพูดผิดประการใดไปก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยพี่อันนี้เป็นออกเนื้อกระไหล ไฟเอนะเป็นเนื้อผิวไฟนี่ต้องพูดอย่างนี้แหมเลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมันนี้จัดแจ๋วนี่เป็นเนื้อแบบออกผิวไฟนี่เก่าเก็บคมชัดลึกแน่นอนพี่องค์นี้เลยนี่ หรือว่าท่านพี่พิจารณาอยากได้รูปเพิ่มเติมองค์ไหนก็ add ID ไลน์มาทางเราหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงนะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางฟรีทั่วไทยฟรีทุกองค์นี่หลวงปู่ทวดนี่หัวโตพิมพ์หัวโตนี่ข้างหลังเป็นหลวงปู่ทิมนี่เขาว่างั้นนี่ลุงนี่เก่าเก็บคมชัดลึกแน่ดูตาท่านนี่ยังคมอ่ะพี่ว่าไงยังคมยังสวยยังเก่ายังเก็บอ่ะพี่ว่าไงปี08นี่ครับสวยๆเลย เลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมันดีจัดนี่องค์นี้อ่ะพี่ดูผิวไฟสวยๆเลยนี่ ผิวไฟสวยจัดนี่องค์นี้เลย องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่ 1,300 บาทพอแล้วกันที่แบ่งกันไปหลวงปู่ทวดนี่พิมพ์หัวโตพิมพ์หัวโตนี่พิมพ์หัวใหญ่นี่ข้างหลังเป็นหลวงปู่ทิมนี่ 1,300 บาทแล้วกันพี่เลี่ยมกรอบมันดีจัดแจ๋วนี่ครับองค์ถัดไปพี่นี่เลย <coughs> เหรียญหลวงพ่อ เหรียญหลวงพ่อพานนี่ปี2519นี่วัดโป่งกระสังรุ่นหนึ่งอันนี้เป็นรุ่นหนึ่งนี่อันนี้น่ากลัวครับพี่น่ากลัวครับพี่แบบนะเอาแกะกรอบท้องออกนี่จะเป็นแบบนี้นี่เป็นเลี่ยมกรอบแบบดีๆเลยนี่อันนี้ออกแบบผิวไฟหน่อยๆแบบผิวไฟแบบสวยๆเลยนี่พี่ไม่ต้องห่วงนี่หายากองค์นี้เลยนี่เกาเก็บนี่ดูตาท่านยังคมมาพี่ว่าไงนี่ เหรียญหลวงพ่อพานนี่รุ่นแรกรุ่นหนึ่งเขาเรียกว่ารุ่นหนึ่งนี่ครับอันนี้เป็นเหรียญรูปไข่นี่เหรียญรูปไข่หลวงพ่อพานนี่ครับสวยๆเลยวัดโป่งกระสังนี่นี่ครับสวยๆเลยปี2519เขาว่างั้นนี่ดูยันคมชัดเจนนี่ คมจัดอะพี่ว่าไงสวยๆเลยนี่องค์นี้ ผมบอกเลยใครไวใครได้นี่องค์เนี้ย สวยจริงนี่พี่ว่าไงอะดูดิเป็นไงสวยเก่าเก็บคมชัดลึกว่าเป้าอะไรดูดิเป็นไงเลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมาดีจัดนี่ไปแบบไวๆไม่ต้องให้รอช้าและเสียเวลาท่านพี่ๆเลยนี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยที่900 บาทพอแล้วกันพี่แบ่งกันไป900 บาทอันนี้เป็นผิวไฟสวยๆผิวไฟสวยๆเลยนี่900 บาทพอดิดูดิออกผิวไฟ900 บาทพอพี่แบ่งกันไปใครไวใครได้นี่ครับ องค์ถัดไปพี่เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอันนี้ก็เป็นผิวไฟนะพี่โอ้โหบ้านลุงไม่แต่แบบชอบผิวไฟสวยๆเลยนี่เลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมาดีจัดนี่แจ๋วคมชัดลึกแน่นอนพี่เป็นออกผิวไฟในรุ่นหนึ่งนี่ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่นหนึ่งปี2507นี่ครับหยดร้อยหยดนงหยดน้ำแบบสวยๆเลยนี่แล้วก็ดูข้างในผมบอกเลยยังคมยังชัดนี่ดูหน้าท่านยังคมเขาคมชัดเจนคมชัดลึกนี่ครับสไตล์ช่องเราพี่ว่าไงเนี่ยเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนี่โอ้โหตัวหนังสือซ้อนๆอย่างนี้เลยนี่อันนี้เป็นผิวไฟหน้าคมๆแบบนี้เลยนี่ นี่ครับ หรือว่าท่านพี่ท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมตรงไหนก็ add ID ไลน์มาทางเราหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงนะพี่ EP นี้เป็น EP ที่71นะพี่ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยพี่ นี่ครับฝากกดแล้วฝากกดติดตามด้วยช่องที่เด็ดพระบ้านพระเหมานะพี่นี่สวยๆเลยนี่ครับ เป็นพระเหมาจากบ้านทุกองค์พี่ไม่ต้องห่วงนี่ครับปี2507แบบเก่าเก็บคมชัดลึกแน่นอนพี่องค์นี้ดูดิมีรอยเขาเรียกรอยเส้นฝนเอ้ยนะสายฝนเนี่ยตัวหนังสือซ้อนๆเลยนี่พระอาจารย์ฟั่นอันนี้เป็นเนื้อ ผิวไฟนี่สวยจัดนี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยที่ 1,200 บาทแล้วกันพี่แบ่งกันไปใครไว้ก็ได้ 1,200 บาทพอพี่แบ่งกันไปเลยวันนี้ นะครับองค์ถัดไปพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นหนึ่งบ้านนี่ปี2503อันนี้ก็เป็นผิวไฟพี่โอ้โหผิวไฟผมบอกเลยสวยๆนี่ผิวไฟดูดิผิวไฟสวยๆสวยจัดนี่ผมบอกเลยนี่เก็บสะสมเก็บสะสมได้ผมบอกเลยเก็บสะสมเก็บเช่าบูชาแบบโอ้โหหลวงพ่อแดงนี่ เขาเรียกว่าเกาะเพชรเมืองอะไรนะ ผมก็จำไม่ได้ซะอีกนี่หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนี่เลี่ยมกงเลี่ยมกรอบเจวเวลรี่แบบมาแบบสวยๆเลยพี่ไม่ต้องห่วงนี่หลวงพ่อแดงนี่ครับเป็นเนื้อแบบ กระไหลเขาเรียกกระไหลแล้ว กระไหลไฟออกผิวไฟหน่อยนี่เก่าเก็บคมชัดลึกแน่นอนพี่โอ้โหดูดิดูหน้าท่านนี่ยังคมมาพี่ว่าไงเนี่ยดูยังคม นี่ครับ ไม่ต้องห่วงเก่าเก็บคมชัดลึกแน่นอนพี่ออกแบบไฟเลยองค์นี้เลยเนี่ยโอ้โหดูดิรอยคงรอยขีดแบบสวยๆเลยดูหน้าท่านนี่ปี2503นี่องค์นี้เลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมันดีจัดนี่ผิวไฟอย่างนี้เลยนี่ครับ ดูยงดูยันนี่ยันยังคมอ่ะพี่เหรียญประมาณ 100% อ่ะผมบอกเลยเนี่ยองค์นี้ 100% แน่นอนพี่เหรียญองค์นี้เลย เป็นรุ่นแรกหลวงพ่อแดงในปี2503นี่ครับสวยๆเลยเป็นเนื้อผิวไฟนี่ผมจะบอกงี้นี่ครับเลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมันนี้จัดนี่พร้อมห้อยคอนี่ครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยที่ 1,400 บาทแล้วกันพี่แบ่งกันไป 1,400 บาทแบ่งกันไปเลยวันนี้นี่ครับใครไวใครได้ใครโทรมาก่อนปิดก่อนได้ก่อนพี่นี่ครับ องค์ถัดไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนี่วัดบางกระพร้อมโอ้โหหายากผมบอกเลยนี่ปี2484นี่พร้อมห้อยคอนี่องค์นี้เลยเหรียญหลวงพ่อคงนี่พร้อมห้อยคอนี่วัดบางกระพร้อมพี่จำไว้ให้แม่นองค์นี้ เลี่ยมกงเลี่ยมกรอบนี้จัดแจ๋วคมชัดลึกแน่นอนนี่พี่ไม่ต้องห่วงนี่ เนี่ยปี2484นี่เขาว่างั้นนี่เหรียญหลวงพ่อคงนี่วัดบางกระพร้อมโอ้โหสวยจัดนี่ 8อะไร77 ปีนี่เหรียญหลวงพ่อคงนี่ดูด้านท่านอย่างคมผมบอกเลยเหรียญโคตรเก่านี่เก่าเก็บคมชัดลึกหน้าอย่างคมสวยจัดนี่ ดูด้านหลังนี่เป็นไงความเก่าของท่านดวงตรงดวงสื่อนี่มีรอยเส้นฟงเส้นฝนแบบสวยๆเลยนี่ครับนี่เก่าๆจริงๆนี่ดูดิ ดูคราบเก่าๆดิพี่ดูดิคราบเก่าๆตรงยันน่ะพี่ว่าไงสวยปะล่ะสวยเก่าเก็บแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนี่ โอ้โหสวยจัดนี่องค์นี้ผมบอกเลยเหรียญหลวงพ่อคงในวัดบางกระพร้อมนี่ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆไปแล้ว ที่800 บาทพอแล้วกันแบ่งกันไป800 บาทเอาพร้อมให้คอนี่องค์นี้เลยนี่ครับพร้อมให้คอนี่ครับ องค์ถัดไปพี่เป็น ปิดตาหลวงปู่ยิ้มนี่โหเป็นไงปิดตาหลวงปู่ยิ้มนี่วัดหนองบัวนี่เก่าเก็บนี่พี่ไม่ต้องห่วงเลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมันดีจัดแจ๋วคมชัดลึกแน่นอนพี่ออกแบบเนื้อ เขาเรียกว่าอะไร ปิดทองลงละไอ้ลงรักมาแบบแดงๆเลยนี่โอ้โหสวยจัดนี่องค์นี้เป็นไงเก่าเก็บแน่นอนพี่เลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมันดีจัดนี่ดูข้างในนี่ครับส่องให้เห็นกันช้าๆชัดเลยเดี๋ยวผมส่องให้ชัดๆเลยเนี่ยเอา นี่เอาพี่ว่าไง นี่ดูข้างในดิ นี่ครับเก่าๆจากกองไอ้ก็ เก่าๆ จากกรอบนี่เขาว่างั้นนี่สวยๆเลยนี่ปิดตาหลวงพ่อยิ้ม นี่ครับ วัดหนองบัวไหมนี่สวยๆหรือผมพูดผิดประการใดไปองค์ไหนผมก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยพี่นี่ครับผมก็บรรยายไปตามภาพบรรยายไปตามภาพไปนี่ลงรักแบบสวยๆเลยนี่ปิดตาหลวงปู่ยิ้มนี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆไปที่700 บาทแล้วกันพี่แบ่งกันไป700 บาทเช่าหาเช่าบูชาได้นี่ครับ องค์ถัดไปเลยเนี่ยโอ้โหนี่เป็นไง หลวงปู่ทวดนี่หลังเตารีดนี่05อ่ะพี่ว่าไง05ด้วยหลังเตารีด05นี่พี่ดูดิดูคราบพิงแบบออกเขียวๆงี้ดิดูดิ คราบพิงอ่ะนี่ลุงแบบไม่ได้แกะออกมาเลยนี่คราบพิงอ่ะ แล้วคราบพิงออกแบบเขียวๆโอ้โหมวลสารแบบเขียวๆเลยนี่ หรือว่าท่านพี่ท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมองค์ไหนก็ add ID ไลน์มาทางเราหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงนะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางฟรีทั่วไทยฟรีทุกองค์ไม่ต้องห่วงนี่ครับ เก่าๆเก็บฝากกดกระดิ่งเผื่อมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะพี่เจอกันประมาณ9 โมงถึง 10 โมงเช้าทุกวันผมจะลงคลิปทุกวันผมจะอะไรผมจะบอกตลอดคลิปนี่ครับ นี่ปี05นี่ครับหลังเตารีดนี่หลวงปู่ทวดหลังเตารีดปี05นี่เขาว่างั้นนี่เลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมาแบบเขาเรียกว่าแจ๋วคมชัดลึกแน่นอนพี่องค์นี้เลยองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยที่700 บาทแล้วกันพี่แบ่งกันไป700 บาทพอนี่ครับใครไวใครได้นี่ครับ องค์ถัดไปพี่เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันอันนี้เป็นลงรักแบบออกแดงๆหน่อยนี่ลงรักออกแดงๆหน่อยนี่เป็นไงดูคราบเป็นไงพี่ว่าไงคราบเก่าๆเขาเรียกเก่าๆเดิมๆจากกรอบอ่ะพี่ว่าไงไม่เคยแกะลุงบอกว่าไม่เคยแกะเก็บไว้นานจัดนี่ครับเก็บไว้แบบหลายสิบ20 ปีพี่ไม่ต้องห่วงนี่ครับ เก่าเก็บแน่นอนพี่นี่ดูโอ้โหดูคราบ ออกแบบเก่าจัดอ่ะผมบอกเลยปิดตาหลวงพ่อแก้วนี่วัดเครือวันนี่ครับ องค์นี้เลยเขาเรียกว่าเก่าเก็บคมชัดลึกแน่นอนพี่ใครไวใครได้นี่เลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมาดีจัดนี่ โอ้โหเลี่ยมกรอบมาก็กินขาดพี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยที่700 บาทพอแล้วกันพี่แบ่งกันไป700 บาทพอเอาแบ่งกันไปเลยครับนี่ องค์ถัดไปเลยพี่นี่โอ้โหนานๆจะได้ทีนี่ผมบอกเลยหายากจัดนี่เขาเรียกว่าอะไรปางสายญาติปางนอนกุปางขุนพรมด้วยนี่เป็นไงพี่ไงปั๊มตาวัดนี่เป็นปิ่นนี่ปั๊มตาวัดเป็นปิ่นเลยนี่สวยจัดนี่ครับ ปางสายญาติปางนอนกุปางขุนพรมพี่ว่าไงสวยๆไหมนี่ดูเลยดูมวลสารอย่างคมอย่างแจ๋วนี่พี่องค์นี้นี่ครับเก่าๆเก็บๆนี่นานนานจะได้มาทีนี่ครับนี่ครับนานๆจะได้เขาเรียกได้มาลงคลิปทีนี่เก่าเก็บคมชัดลึกแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนี่หรือว่าถ้ามีพี่ท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมองค์ไหนก็ add ID ไลน์มาทางเราหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงนะพี่นี่ดูดิดูปั๊มตาวงตาวัดแบบสวยๆเลยนี่กุบางขุนพรมนี่องค์นี้เลยกุบางขุนพรมนี่ เก่าเก็บเนี่ยโอ้โหดูดิรอยแตกอะไรงาแบบรอยแตกดูมวลสารแบบดีๆเลยรอยเม็ดหินเม็ดทรายแบบจางๆพี่ว่าไงสวยๆเลยนี่ปางสายญาติปางนอนนี่องค์นี้เลยนี่ครับ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆไปเลยที่800 บาทพอพี่แบ่งกันไปใครไวใครได้800 บาทพอพี่แบ่งกันไปเลย800 บาทนี่ครับ องค์ถัดไปเลยพี่นี่โอ้โหสวยจัดเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนี่วัดตากล้องหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนี่เขาเรียกว่าเหรียญอะไรนะนี่ข้างหลังเป็น ราหูอมจันทร์ไหมนี่สวยๆแบบนี้เลยนี่ราหูอมจันทร์นี่เหรียญหลวงพ่อแช่มนี่วัดตากล้องนี่ ดูอ่ะพี่ดูครับเก่าแล้วกันนี่เอาเก่าๆเก็บๆนี่วัดตากล้องนี่เหรียญหลวงพ่อแช่ม นี่ครับโอ้โหเป็นไงดูคราบเก่าๆดิ เก่าๆจากหิ้งแบบสวยจัดนี่ผมบอกเลยนี่เลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมันดีจัดนี่ดูหน้าท่านอย่างคมคมชัดเจนนี่มียันอยู่ที่มือเนี่ย สวยๆเลยโอ้โหเป็นไงมีปืนคู่ด้วยนี่เขาว่างั้นนี่วัดตากล้องนี่ต้ององค์นี้เลยหลวงพ่อแช่มนี่ครับข้างหลังเป็นราหูอมจันทร์ไหมนี่ดูหูคราบเก่าๆเขาเรียกว่าคราบเก่าจากหิ้งแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนี่ครับ โอ้โหสวยจัดนี่ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยพี่ EP นี้เป็น EP ที่71นะพี่ฝากกดกระดิ่งนี่ครับเจอกันทุกวันนี่ครับประมาณนี้นี่ครับสวยๆเก่าๆเก็บๆแน่นอนพี่เป็น เขาเรียกว่าราหูอมจันทร์นี่หลวงพ่อแช่มนี่วัดตากล้องนี่ครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆไปแล้วนี่ครับ ที่700 บาทแล้วกันพี่แบ่งกันไป700 บาทพี่ใครไวใครได้700 บาทพอแล้วกันนี่ครับ องค์ถัดไปพี่เป็นสมเด็จวัดระฆังวันนี้มีกี่องค์วันนี้มี5องค์สมเด็จวัดระฆังมี5องค์แบบเนื้อแบบสวยๆเลยผมบอกเลยสวยจัดเนี่ยใครไวใครได้สวยคมชัดเจนแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงเนี่ยครับใครไวใครได้เนี่ยโอ้โหเป็นไงดูข้าวเก่าๆดิดูข้าวแบบ2ชั้นแบบสภาพแบบสวยๆอ่ะพี่ว่าไงสวยจริงผมบอกเลยเนี่ยดูดิ เป็นไง ดูเกรดเกรดเกือบทะลุซุ้มอ่ะผมบอกเลยเนี่ย องค์นี้เนี่ยพิมพ์มาแบบสวยๆเลยเนี่ยเก่าเก็บเนี่ยสภาพแบบโอ้โหแบบ95 98% อ่ะเนี่ยครับสวยๆเลยเนี่ยเก่าเก็บคมชัดลึกดูมวลสารแบบแจ่มๆเลยนี่สมเด็จองค์ที่1พี่จำไว้ให้แม่นองค์นี้เลยครับสมเด็จวัดระฆังองค์ที่1นี่เก่าเก็บคมชัดลึกแน่นอนพี่องค์นี้เลย สวยจัดนี่โอ้โหเป็นไง เนื้อหามังสาเรียกเก่าแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนี่ครับ องค์ที่1สมเด็จองค์ที่1นี่วัดระฆังนี่ครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ไปที่700 บาทพอแล้วกันพี่แบ่งกันไป700 บาทพอพี่ใครว่าใครได้700 บาทพอนี่องค์ที่1พี่จำไว้แม่นวันนี้มี5องค์นี่ครับ องค์ถัดไปพี่เป็นองค์ที่2นี่เก่าเก็บคมชัดลึกนี่เนื้อคล้ายๆกันผมบอกเลยบ้านคุณลุงบอกชอบเนื้อแบบ คล้ายๆกันประมาณนี้นี่ครับมวลสารแบบดีมากนี่ครับเก่าเก็บนี่ไม่มีแตกรายงาเลยนี่แตกรายงาแบบจางๆนิดๆหน่อยๆนี่อันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าคาบซ้อนนะเรียกว่าคาบแล้ว คาบ2ชั้นนี่คาบกุ2ชั้นนี่สวยๆเลยเก่าเก็บคมชัดลึกนี่องค์นี้เป็นองค์ที่2นี่ครับพี่จำไว้แม่นองค์ที่2สมเด็จองค์ที่2นี่คาบเขาเรียกว่า ร้อยเม็ดหินเม็ดทรายเม็ดกรวดนี่เม็ดแร่นี่เขาว่างั้นนี่ลุงเม็ดแร่สวยๆเลยนี่ครับใครไวใครได้นี่องค์ที่2สมเด็จองค์ที่2พี่ วันนี้ผมจะไปแบบไวๆนี่ครับ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆไปที่700 บาทพอแล้วกันพี่นี่ครับ องค์ที่2พี่จำให้แม่น700 บาทพอแล้วกันนี่ครับองค์ถัดไปเลยพี่นี่โอ้โหลุงชอบแบบ เขาเรียกว่าคาบซ้อนๆแบบนี้เลยเขาเรียกว่าคาบ2ชั้นนี่ลุงเขาบอกว่างั้นนี่ลุงเก็บไว้เยอะจัดนี่บ้านหลังนี้ นี่ครับสมเด็จองค์ที่3พี่จำไว้ให้แม่นนี่เก่าเก็บคมชัดลึกในสภาพแบบโอ้โหเกือบ 100% นี่เกือบ 100% ทุกองค์ผมบอกเลยในเส้นแล้วเกรดทะลุซุ้มเลยแล้วเกรดทะลุซุ้มแบบสวยๆเลยนี่ผมบอกเลยนี่เก่าๆเก็บมวลสารแบบดีมากนี่ครับ สวยจริงๆนี่ครับองค์ที่3พี่จำให้แม่นนะ องค์ที่3จำให้แม่นแค่นั้นพอนี่ครับไม่ต้องกลัวผม ส่งผิดนี่ครับขอพี่บอกถูกองค์บอกถูก EP ผมยังไงผมก็ส่งถูกแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนี่ครับ สมเด็จองค์ที่3นี่วัดระฆังนี่สมเด็จวัดระฆังองค์ที่3นี่ครับ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆไปเลยที่700 บาทพอแล้วกันนี่ครับแบ่งกันไปเลยองค์ที่3พี่จำให้แม่นนี่ดูเลย เพชรล้อมรอบแบบสวยๆเลยนี่ครับ องค์ถัดไปพี่เป็นองค์ที่4โอ้โหเป็นไงเนื้อหามังสานี่แบบเนื้อแบบเหมือนกันเลยนี่5องค์นี่ผมบอกเลยเหมือนกันนี่ครับพอบ้านหลังเดียวกันนี่ครับ ลุงบอกว่าชอบจัดนี่องค์นี้นี่เป็นไงคาบแบบคาบเขาเรียกว่าคาบแล้ว คาบ2ชั้นนี่ร้อยแตกรายงานแบบสวยๆแบบเก่าๆแบบแตกรายงานแบบจางๆแบบแต่สภาพดีมากนี่องค์นี้เลยนี่แตกรายงานมาเยอะแต่สภาพแบบคงที่มากนี่สวยๆเก่าๆเก็บๆแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนี่สมเด็จวัดระฆังนี่องค์ที่4นี่องค์ที่4 EP ที่71พี่จำไว้แม่นแค่ไหนยังไงผมก็ ทรงถูกองค์นี่สวยเก่าเก็บโอ้โหดูดิเส้นเป็นไงรอยเป็นเม็ดเป็นเม็ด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 เลยเขาเรียกว่าเม็ดอะไรเม็ดแบบมวลสารนี่ครับองค์ที่สี่นี่ครับเก่าเก่าเก็บเก็บมวลสารแบบดีมากนี่องค์ที่สี่พี่จำไว้แม่นนี่บ้านคุณลุงไม่แต่เนื้ออย่างนี้เลยนี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่700 บาทพอแล้วกันนี่นี่ครับองค์ที่สี่พี่จำให้แม่นให้แม่นนะ700 บาทนี่ครับ องค์ถัดไปพี่เป็นองค์ที่ห้านี่ครับโอ้โหเป็นไงเนื้อแบบโอ้โหผมชอบเนื้อเนี่ยเนื้อสมเด็จองค์นี้มากเลยเนี่ย5 องค์อ่ะนี่ครับบ้านคุณลุงแบบโอ้โหมีแบบเนื้อสวยๆแบบผมไม่เคยเห็นเนี่ยเขาว่างั้นเนี่ยเป็นเนื้อแบบ2ชั้นแบบสวยๆเก่าเก็บคมชัดลึกแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนี่องค์นี้เลยเนี่ยครับสมเด็จองค์ที่ห้านี่สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์ที่ห้าเลยสวยๆเก่าๆเก็บๆแน่นอนนี่ครับ หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมองค์ไหนก็ add ID ไลน์มาทางเราหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงนะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางฟรีทั่วไทยฟรีทุกองค์แน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงไม่มีการบวกเพิ่มองค์ไหนเลยนี่ครับ หรือว่าท่านพี่ๆจะสะดวกโอนก็ได้ไม่เป็นไรนี่ครับส่งถึงที่นะครับส่งถึงทุกองค์แน่นอนพี่สมเด็จวัดระฆังองค์ที่ห้านี่เก่าเก็บดูมวลสารนี่พี่ว่าไงสวยๆไปละอ้าวพี่ว่าไงสวยเก่าเก็บคมชัดลึกแน่นอนพี่องค์นี้เลยองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่700 บาทพอแล้วกันพี่แบ่งกันไปนี่องค์ที่ห้า700 บาทพอแล้วกันนี่แบ่งกันไปเลยครับสมเด็จวัดระฆังนี่ครับ องค์ถัดไปเลยพี่เขาเรียกว่า เหรียญร5นี่ หลังช้างสามเศียรไหมนี่สวยๆเลยอันนี้เป็นเนื้อแบบ เนื้ออะไรอะไรนะเนื้อออกแบบ เนื้อเงินอะเขาเรียกว่า เงินอะเขาว่างั้นอะ ลุงอะนี่สวยๆเลยนี่ร5นะครับรัชกาลที่5เนี่ยสวยๆข้างหลังเป็นเขาเรียกว่าช้างสามเศียรในเก่าเก็บคมชัดลึกอะพี่ก็ดูนี่เหรียญก็ประมาณนี้ เหรียญก็ใหญ่ๆเหมือนกันนี่ใหญ่โอ้โหแบบห้อยคอแบบสวยๆเลย อันนี้เป็นเขาเรียกเนื้อเงินนี่เขาว่างั้นโอ้โหสวยได้เก่าๆเก็บๆเอาพี่ว่าไง นี่ครับสวยเก่าเก็บคมชัดลึกนี่เหรียญสมัยก่อนนี่เขาว่างั้นเหรียญรัชกาลที่5สมัยก่อนนี่รศ127นี่เขาเรียกว่างั้นนี่ช้างสามเศียรเก่าๆแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนี่ใครไว้ใครได้ผมบอกเลยองค์นี้เลยนี่อย่างคุ้มผมบอกเลยแบ่งปันให้พี่ๆไปเลยอย่างคุ้มนี่เลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมาก็รู้แล้วว่าคุ้มขนาดไหนนี่พี่ดูดิ มีพอล้อมรอบด้วยนี่สวยๆเลยนี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยที่700 บาทพอแล้วกันนี่แบ่งกันไปนี่ใหญ่ประมาณฝ่ามือนี่ครับ700 บาทพอแล้วกันนี่ประมาณนี้นี่ เก่าๆเก็บๆแน่นอนพี่นี่ สวยๆ700 บาทพอแล้วกันพี่นี่ครับองค์ถัดไปพี่เดี๋ยวนี้มีสองเขาเรียกว่าสองนะสองเนื้อเนี่ยครับ <coughs> เหรียญหลวงพ่อคูณนี่ วัดบ้านไร่เนี่ยนี่เป็นรุ่นสร้างบารมีปี2519นี่มีสองเนื้ออันนี้เป็นเนื้อปากก้าอันนี้เป็นเนื้อทองแดงลงดำนี่ใครไวใครได้พี่ใครโทรมาปิดก่อนได้ก่อนใครโทรมาช้าก็ ขออภัยพี่นี่เก่าๆจากกล่องเขาเรียกว่าเก่าๆจากแล้วจากกล่องนั่นแหละผมว่าจากกล่องอ่ะเนี่ยสวยๆเลยอันนี้เป็นเนื้อปากก้านี่เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี2519นี่เขาว่างั้นอันนี้เป็นเนื้อปากก้านี่ดูรอยจานแบบสวยๆเลยนี่ เดิมๆจากวัดแน่นอนพี่เก่าๆเก็บๆโอ้โหดูจังคมผมบอกเลยเหรียญหลวงพ่อคูณนี่เดิมๆเก่าเก็บคมชัดลึกในตัวหนังสือเนี่ยสวยๆนี่รอยตอกโค้งตอกโคนสวยๆอันนี้เป็นเนื้อปากก้านี่เป็นมีรอยจงรอยจานนี่อันนี้เป็นรุ่นสร้างบารมีปี2519เขาว่างั้นลุงนี่สวยๆเลย นี่ครับหรือว่าท่านพี่ท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมองค์ไหนก็ add ID ไลน์มาทางเราหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางอยู่แล้วนะพี่เจอกันทุกวันประมาณ9โมงถึง10โมงเช้าทุกวันผมจะลงคลิปทุกวันนี่ไม่ต้องห่วงนี่เหรียญหลวงพ่อคูณนี่รุ่นสร้างบารมีปี2519นี่อันนี้เป็นเนื้อปากกานี่องค์ที่1นี่ครับมี2เนื้ออันนี้เป็นเนื้อปากกานี่รอยจานแบบสวยๆเลยองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆไปเลยที่900บาทพอแล้วกันพี่แบ่งกันไป900บาทพอดิ นี่ครับสวยๆเลยนี่พร้อม กล่องเดิมๆเลย900บาทพอดิอันนี้เป็นเนื้อปากกา900บาทพอนี่ครับองค์ถัดไปพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณอันนี้เป็นเนื้อทองแดงลงดำนี่ผมบอกเลยเนื้อทองแดงลงดำสวยนี่ครับถ้าไปเลี่ยมกรอบมานะโอ้โหแบบแจ๋วๆเลยนี่ผมบอกเลยนี่ดูดิ ดูรอยเขาเรียกว่ารอยอะไรนะเนี่ย รอยจานแบบสวยๆเลยนี่เก่าเก็บนี่ดูหน้าท่านอย่างสวยนี่ครับเก่าเก็บคมชัดลึกแน่นอนในเหรียญหลวงพ่อคูณนี่โอ้โหสวยจัด <coughs> วัดบ้านไร่นี่ปี2519นี่รุ่นสร้างบารมีนี่อันนี้เป็นเนื้อทองแดงลงดำอภิว่าไงจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยอำเภอด่านขุนทดนี่วัดบ้านไร่นี่เขาว่างั้นนี่คนโคราชต้องมีเลยในเหรียญหลวงพ่อคูณองค์นี้เลยนี่ จังหวัดนครราชสีมานี่รุ่นสร้างบารมีปี2519นี่อันนี้เป็นเนื้อแบบทองแดงลงดำนี่ครับดูรอยจานนี่เขียนจานมาแบบแจ๋วๆเลยสวยๆเลยนี่ต่อโค้งต้องโค้ดมาแบบสวยๆนี่ครับเดิมๆจากกล่อง แน่นอนพี่เดิมๆจากวัดจากกล่องแน่นอนพี่นี่สวยๆเลยบ้านคุณลุงนี่ครับ นี่เลยเก่าๆเก็บๆอันนี้เป็นเนื้อทองแดงลงดำนี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยที่900บาทพอแล้วกันแบ่งกันไป900บาทใครโทรมาก่อนปิดก่อนได้ก่อนพี่ผมบอกเลยใครโทรมาช้าก็ต้องขออภัยพี่ๆเดี๋ยวช้าไปหน่อยนี่ครับ องค์ถัดไปพี่เป็นรายการสุดท้ายนี่ครับ ตามทุกคลิปพี่เนี่ยดูเป็นไง เด็ดๆทุก EP ใน EP ที่71พี่มีแบบทีเด็ด ทุกวันนี่พี่ครับดูดิอันนี้เป็นพระซุ้มกอนี่วัดกำแพงนี่แต่กุเมื่อ2571พี่ว่าไงอย่างนานผมบอกเลยนี่บรรจุชุด9องค์นี่พิเศษ จังหวัดกำแพงเพชรนี่ครับสวยๆเลยนี่ พระซุ้มกอกำแพงวัดกำอะไรนะ พระซุ้มกอนี่กำแพงเพชรนี่เขาว่างั้นนี่แต่กุมานี่มี9องค์นี่กล่องกำมะหยี่สีแดงๆแบบนี้ดีๆเลยนี่ครับกล่องกำมะหยี่นะพี่นี่ผมบอกเลยกล่องกำมะหยี่นี่เดี๋ยวผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูให้ส่องให้พี่ๆดูสักองค์นี่ครับสวยๆเลยนี่อันนี้มี9องค์นี่เป็นชุดซุ้มกอ9องค์เลยผมบอกเลยนี่เก่าเก็บคมชัดลึกแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนี่ใครไวใครได้นี่ผมบอกเลยนี่ นี่ครับเก่าๆเก็บแน่นอนพี่นี่ซุ้มกอมี9องค์อย่างคุ้มผมบอกเลยเนี่ยเดี๋ยวเอามาสองสามองค์นี่ผมบอกเลยอย่างคุ้มผมบอกเลย คุ้มจัดนี่องค์นี้เลย มี9องค์นี่ครับ ให้พี่ๆดูเลยว่าสวยขนาดไหนข้างในนี่ครับ สักองค์สององค์นี่ครับเนี่ยเก่าๆเก็บแน่นอนพี่พระซุ้มกอนี่วัดกำแพงนี่เขาเรียกแตกกุเมื่อพ.ศ. 24771อ่ะพี่ว่าไงสวยๆแล้วเก่าเก็บคมชัดลึกแน่นอนนี่พี่ไม่ต้องห่วงนี่มี9องค์ในชุดในกล่องมี9องค์เลยนี่ครับ นี่เป็นไงพี่ว่าไงเนี่ยสวยๆดิเดี๋ยวจะให้อะไรนะ สวยๆจัดอ่ะเดี๋ยวจะส่องให้พี่ๆดูสัก 2-3 องค์พอนี่เก่าๆเก็บๆแน่นอนนะพี่อันนี้เป็นชุด พระซุ้มกอเนี่ย กำแพงเพชรเนี่ยแตกกุเมื่อ2471นี่เก่าๆเก็บๆแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงเป็นชุดเป็นพระชุด นี่ครับ บรรจุ9องค์นี่พิเศษจังหวัดกำแพงเพชรนี่ชุดนี้เลยพี่นี่ เป็นกล่องกำมะหยี่แบบสีแดงๆแบบสวยๆเลยพี่ไม่ต้องห่วงนี่มี9องค์อย่างคุ้มผมบอกเลยนี่ องค์นี้เนี่ยชุดนี้ผมแบ่งปันให้พี่ไปแล้วที่ 1,300 บาทพอพี่แบ่งกันไป 1,300 บาทพอนี่แบ่งกันไปเลยเนี่ยใครว่าใครได้ผมบอกเลย ท่านพี่ๆชอบซุ้มกอเนี่ยต้ององค์นี้เลยเนี่ยต้องชุดนี้เลยอย่างคุ้มผมบอกเลย9องค์นี่ครับ 1,300 บาทพอพี่แบ่งกันไป 1,300 บาทพอพี่ครับ นะครับวันนี้ก็มีพระพี่ๆเลือกหาเลือกชมแบบหลายองค์จุใจอีกเช่นเดิมพี่ EP นี้เป็น EP ที่71นะครับพี่นี่ฝากช่องนะพี่กับช่องที่เด็ดพระบ้านๆพระเหมาสนใจเบอร์โทรนะพี่0956232847นะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางฟรีทั่วไทยฟรีทุกองค์หรือว่าท่านพี่ๆจะ add ID ไลน์มาทางเราก็ได้พี่0956232847นะพี่วันนี้ก็มีพระพี่ๆเลือกหาเลือกชมแบบหลายองค์จุใจอีกเช่นเดิมพี่ถ้าผมพูดผิดประการใดไปองค์ไหนผมก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยพี่ EP นี้เป็น EP ที่71นะพี่วันนี้ก็ขอขอบคุณที่พี่ๆเข้ามารับชม EP ที่71ด้วยนะพี่ขอบคุณครับ